ช่างบอกว่าไม่เคยถอดล้อเลยตั้งแต่ซื้อมา <laughs> ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยถอดล้อเลยช่างบอก <laughs> ครับ วันนี้มา ตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยถอดจริงๆเลยครับ น้องฟ้าใหม่ หลายปีเลยครับ สามสี่ปี สี่ปีกว่าร่วมห้าปี วันนี้เธอมาสลับล้อเพราะน้องดึงซ้าย น้องดึงซ้ายนะครับผมปล่อยพวงมาลัยไม่ได้ ปกติถ้ารถปกติจะปล่อยพวงมาลัยได้ประมาณ ถ้าเป็นวัดระยะทางประมาณ สิบเสาไฟฟ้านี่ยังยังยังตรงอยู่ใช่ไหมครับช่าง ถ้าปล่อยพวงมาลัยสิบเสาไฟฟ้าระยะทางตรงเนาะ อ่ายังได้อยู่ยังวิ่งตรงอยู่ตอนนี้ปล่อยไม่ได้ครับ อย่างดีก็ไม่เกินสามเสาไฟฟ้าก็จะดึงลงซ้ายแล้วครับ แก้ไขครับแก้ไขนะครับพี่พี่เพื่อนๆทุกท่าน ครับร้านช่างบอกว่าอยู่ที่ไหนนะครับ บางเลนกำแพงแสน
อ่าเส้นบางเลนไปกำแพงแสน
จุดนี้เขาเรียกจุดอะไรชื่ออะไร
กำแพงแสนเนี่ย
กำแพงแสนเนี่ยนะครับ
แยกแยกกำแพงแสน
แยกกำแพงแสนชื่อร้านครับชื่อร้านอะไร
ร้านร้านตู้บานยาง
ร้านตู่การยางเนาะตู่การยางนะครับพี่บินเพื่อนทุกท่าน เข้ามาใช้บริการยินดีให้บริการทุกทุกท่านครับ ประมาณนี้ครับ ครับเอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปน้องฟ้าใสจะแก้ตก หรือไม่ตามช่างแนะนำค่อยมาลุ้นกันอีกทีครับผม สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับทุกๆทุกท่านครับทุกคนทุกท่านทุกทุกท่าน เปลี่ยนไปแล้วครับล้อหน้า เอาไปไว้ล้อหลังแล้วครับนี่ครับ เอาไปไว้ยางเส้นหลังนะครับผม จะเปลี่ยนล้อหน้าไปลงข้างหลังครับ เปลี่ยนข้างหลังมาไว้ข้างหน้านี้นะครับ อ่า ช่างบอกว่าต้องมีการถ่วงถ่วงยางด้วยนะครับถ่วงยางด้วย โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที ครับขณะนี้ช่างก็ได้ถอดออกมาแล้วนะครับผม จะเป็นการถ่วงนะครับ ถ่วง ตามที่ช่างแนะนำ ถ่วงว่าจะ ดีขึ้นหรือไม่คิดว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่ารถไม่เคยไม่เคยถ่วงไม่เคยสลับล้อมาก่อน เดี๋ยวให้ช่างลองถ่วงดูแล้วไปวิ่งดูครับ ไปวิ่งดูนะครับพี่ๆเพื่อนๆว่า เธอถ่วงแล้วเธอจะผ่านหรือไม่ครับ คนขับจะรู้เองว่าการถ่วงถ้าวิ่งแล้วไม่ไม่ดึงซ้ายเหมือนเดิมก็แสดงว่าผ่านครับ โอเคนะครับคือแก้ไขเบื้องต้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่วงเสร็จเรียบร้อยค่อยมาลุ้นกันต่ออีกว่าเธอจะวิ่งกินซ้ายอีกหรือไม่ครับตอนนี้ให้ช่างช่างทำงานไปก่อนครับ สุดท้ายถ่วงเสร็จเรียบร้อยใส่แล้วลองไปวิ่งดูครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านลองดูว่าเธอจะ แก้ไขตกหรือไม่ครับผมรถน้องฟ้า ได้วิ่งกินซ้ายนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ช่างกำลังประกอบล้อใส่ เข้าไปใน ซุ้มล้อนะครับ เข้าไปในซุ้มล้อ ว่าเธอจะแก้หายไหมว่า เราถ่วงไปแล้ว ก่อนหน้านี้ น้องฟ้าวิ่งกินซ้ายนะครับ ระยะทางถ้ารถไม่กินซ้ายสิบเสาไฟฟ้ายังได้อยู่เนาะช่างเนาะทางตรงเนาะ วิ่งความไวสิบเสาไฟฟ้ายังได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้ประมาณสามเสาไฟฟ้าไม่สามารถปล่อยพวงมาลัยได้ครับ สังเกตได้ง่ายๆนะครับผม
โอ้นี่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 เอานี่ย้ายไปนู้นใช่ป่ะ
ย้ายไปแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ดีเลยเนี่ย
ย้ายไปแล้วย้ายไปจากข้างหน้าไปข้างหลังครับ ตอนนี้ก็จะเอาข้างหลังมาขึ้นข้างหน้า
เพราะว่ามันเริ่มกินแล้ว
ครับ
ต้องทำอย่างนี้ถูกต้อง ถ้าเราปล่อยไว้นะเสียอย่างเลย
ครับช่างบอกว่าปล่อยไว้นานอาจจะเสียหายหรือว่า จุดเสียหายมากกว่าเดิมนะครับพี่ๆเพื่อนๆ แต่อันที่จริง ระยะเวลาการถ่วงล้อหรือเปลี่ยนล้อสลับล้อนี้เขามีระยะเวลาของ
เอ่อ
ความ
อยู่ที่การใช้งานเราด้วย
การใช้งานหรือว่าการวิ่งของไมล์เนาะ
อ่าใช่
การวิ่งของไมล์
ถ้าเราวิ่งเยอะมันก็สึกไว
ครับช่างบอกว่า
ถ้าเราค่อย อ่ายอดเยอะก็ไม่ค่อยสึก
ก็ไม่ค่อยสึกครับถ้าเราใช้งานบ่อยยางก็มีโอกาสสึกหรอไวนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆตามช่างแนะนำมานะครับผม ครับ ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปสัมผัสไปวิ่งดูครับ ถ้าแก้ตกแสดงว่าเป็นที่ยางที่เราไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าสวยด้วยนะครับ ขอลำลาไปก่อนครับเดี๋ยวไปแก้ดูเดี๋ยวจะมาคลิปที่สองเป็น อี พี สองนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับไปแล้วครับ